เป็นการแข่งขันปิงปองนะคะระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยสีส้มกับสีชมพู ดูนักฟุตซอลนะคะทั้งคู่เลยมาเล่นปิงปองดูท่าเขาก่อน เอาเปาคะแนนท่าค่ะ ชมพูได้ เอาเสิร์ฟสิคะ อ้าว <laughs> เขียวกับชมพูนะคะใครชนะก็ไปชิงที่หนึ่งกับสีส้มนะคะ อ่ะต่อค่ะต่อ เอ้ยเบาๆสิคะเบาๆ อุ้ยอ่ะต่อค่ะต่อต่อ เบาๆเบาๆลูกเบาๆ อ่ะต่อไปเซตสอง ใครชนะเข้ารอบชิงกับสีส้ม ดูเวลากัน เอาเบิ้ลไม่ได้ค่ะ ชนะยัง เท่าไหร่ละสิบ เป็นการแข่งขันปิงปองชิงที่หนึ่งนะคะระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะ นี่โอ ใจเย็น ตั้งสติ อ่าเขียวได้ ต่อไปเซตสองครับ yes อ่าเสิร์ฟค่ะ กองเชียร์ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อ่าเขียวได้เขียวได้ ใจเย็นใจเย็นนี่อ่ะเขียวได้เขียวได้ เขียวได้ ส้มได้ อ่าเขียวได้ ใจเย็นทั้งคู่อ่ะใจเย็นทั้งคู่อ่ะ ไม่ได้เบิ้ลไม่ได้ส้มได้ อ้าวส้มได้ใจเย็นเย็น
นิวเจ้าของสีมาเชียร์ถึงที่เลยนะ
เขียวได้
ยุบหนอพองหนอยุบหนอ
อีกแล้ว อ่ะ
มันบังเขา
เขียวได้เอาใครจะได้เหรียญเงินเอ้ยใครจะได้เหรียญทองครับ อ่ะ ส้มได้ใครจะได้ใครจะได้ที่หนึ่งใครจะได้ที่หนึ่ง อ่าชนะส้มได้เหรียญทองที่หนึ่งนะคะเขียวได้ที่สองชมพูที่สามเย้นี่ก็เป็นการแข่งขันปิงปองนะคะระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินนะคะ ใครชนะเข้าชิงเหรียญทอง ส้มได้ ต่อไปเป็นการแข่งปิงปองหญิงระหว่างสีเขียวกับสีชมพูนะคะถ้าใครชนะก็ชิงที่หนึ่งเลยค่ะ ชมพูได้ เจ็ดสี่ ตอนนี้นะคะเป็นการชิงที่สามปิงปองชิงที่สามระหว่างสีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะสองสีพี่น้องนาค่ากับนาขวัญนะคะ น้ำเงินเสิร์ฟ เออ อ่าชมพูเสิร์ฟอ๋อผัดกันได้แต้ม มีกรรมการตัดสินนะคะ นาเดีย ต่อไปเป็นชิงชนะเลิศนะคะปิงปองหญิงระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะ นิวนิวนับแต้มให้เชื่อด้วย เล่นของตลอดละสีส้มมาเล่นของตลอดอ่ะ อ่ะเริ่มเลยตีเลย หก สอง ส้มได้ อ้าวเขียวได้
สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง